ชายาเรือนร้าง บทที่ 41 ท่านปู่ ท่านมาได้อย่างไร แม้อาซุ่นน้อยจะตกใจ แต่เมื่อเห็นว่าคนที่ควบม้าอยู่เป็นผู้ใด ก็ร้องทักทายด้วยความดีใจ แต่กลับเป็นท่านปู่ที่บัดนี้นิ่งงันเป็นก้อนหินก้อนหนึ่งไปแล้ว เจ้าเยี่ยนนั่งอยู่บนหลังม้าตัวแข็งทื่อ สองตาแดงก่ำเบิกโพง เพ่งพิศดวงหน้าภรรยาที่เคยพลัดพรากกันคนละภพ แม้กระทั่งน้ำตาไหลหยดลงมา เขายังไม่กล้ากระพริบตาขับไล่ ด้วยกลัวว่าภาพของนางจะพร่าเลือนหายไป เจ้าเยี่ยนเห็นหลี่เฟิ่งเฟยเบิกตาค้างจ้องมองเขาอย่างตกใจเช่นกัน ผ่านไป7 ปี นางในวัย24สาวสะพรั่ง งดงามสะครานยิ่งกว่าเดิมเสียอีก แม้นางจะสวมอาภรณ์สีเขียวใบไผ่ไร้ลวดลาย ใช้ผ้าแถบสีแดงผูกเรือนผมเอาไว้หลวมๆ ทว่าไม่อาจลดทอนความงามอันเปล่งประกายนี้ได้เลย เจ้าเยี่ยนไม่แน่ใจว่าภาพนี้คือความฝันหรือไม่ หากใช่ เขาควรจะรีบคว้านางเอาไว้ ก่อนที่จะต้องตื่นขึ้นมาพบกับความจริงที่โหดร้ายอีก เร็วเท่าความคิด ท่ามกลางความตื่นตะลึงของทุกคน เจ้าเยี่ยนกระโดดลงจากหลังม้า ตรงเข้าไปเอาฝ่ามือรั้งศีรษะของหลี่เฟิ่งเฟย ให้โน้มเข้ามาหา แล้วประกบริมฝีปากจุมพิตทันที มืออีกข้างโอบกระชับรั้งเอวอ่อนแอนให้แนบชิด ดูดดื่มความหวานล้ำที่เฝ้าทวินหามานานแสนนาน จุมพิตนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความเศร้าสะเทือนใจ โดยไม่สนใจสายตาผู้ใดทั้งสิ้น อาซุ่นตกใจที่จู่ๆท่านปู่ก็โผล่เข้ามากัดปากมารดาของเขาอย่างรุนแรง เด็กชายรีบวิ่งเข้ามาแทรกอยู่ระหว่างกลาง แล้วใช้สองมือน้อยๆซัดพลังลมปราณแบบที่ท่านอาจารย์ซ่งเคยสอน ผลักร่างท่านปู่สุดแรง ท่านปู่ ท่านทำร้ายท่านแม่ของข้าทำไม ท่านกัดปากท่านแม่ทำไม ปล่อยนะ ปล่อยท่านแม่ของข้านะ เจ้าเยี่ยนไม่ทันระวังตัว ถูกแรงผลักทำให้ผงาถอยหลังไปหลายก้าว จักรพรรดิหนุ่มตื่นตะลึง ที่อาซุ่นมีพลังลมปราณอันล้ำเลิศ ตั้งแต่อายุยังน้อยก็จริง แต่ที่เขาตกใจที่สุดก็คือคำที่อาซุ่นเรียกภรรยาของเขาว่า ท่านแม่ คราวนี้เจ้าเยี่ยนกระพริบตาถี่ๆขับไล่ม่านน้ำตา และพยายามสังเกตภาพตรงหน้าอีกครั้ง หลี่เฟิ่งเฟยที่เติบโตเป็นสาวงามสะพรั่งมิใช่เด็กสาวอายุ 16-17 อีกแล้ว อาซุ่น7 ขวบ ซ้ำยังหน้าตาเหมือนเขาราวกับพิมพ์เดียวกัน และด้านหลังสุดคือนางกำนัลคนสนิทที่ติดตามหลี่เฟิ่งเฟยออกจากวัง เจ้าเยี่ยนพอจะจำได้ว่านางกำนัลผู้นี้ชื่อเสี่ยวชิง เวลานี้เสี่ยวชิงตกใจสุดขีด มองเขาอ้าปากค้างตาถลน มือไม้อ่อนจนตะกร้าอาหารที่ถืออยู่หล่นกระจายลงพื้น เขาไม่ได้ฝันไป ทุกอย่างเป็นเรื่องจริง หลี่เฟิ่งเฟยไม่ได้ตายจากเขาไป และอาซุ่นก็คือบุตรชายของเขา เจ้าก้อนเลือดน้อยๆที่โชคร้ายถูกแทงตายตั้งแต่อยู่ในครรภ์ไม่มีโอกาสลืมตาดูโลกในชาติก่อน เจ้าก้อนเลือดน้อยๆที่เขาเคยอุ้มกอดแนบอก วันนี้ได้กำเนิดและเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กชายที่มีรูปกายและจิตใจงดงามถึงเพียงนี้ อาซุ่นของเขา อาเฟย อาเฟย อาซุ่น เจ้าเยี่ยนมีคำพูดมากมาย หากแต่ยามนี้กลับพูดไม่ออกเลยสักคำ ครางเรียกได้แค่เพียงชื่อของนางและลูกด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ความตื้นตันดีใจมันจุกล้นอยู่ที่ลำคอ ท่านปู่ เสียแรงที่ข้าเคารพท่าน ชอบท่าน แต่ท่านกลับมากัดปากท่านแม่ของข้า ท่านทำอย่างนี้ทำไม อาซุ่นจ้องมองดวงตาขุ่นขวางดุดัน สองมือน้อยๆกำเป็นหมัดแน่น หากท่านปู่จะเข้ามาทำร้ายมารดาของเขาอีก เขาจะขอสู้จนตัวตาย เจ้าเยี่ยนก้าวเข้าไปใกล้ ย่อตัวนั่งลงให้มีความสูงระดับเดียวกันกับเด็กน้อย
อาซุ่น ข้าไม่ใช่ท่านปู่ แต่ข้าคือบิดาของเจ้า และข้าก็เป็นสามีของท่านแม่เจ้า เมื่อครู่ข้าหาได้ทำร้ายนาง แต่ข้าเพียงแค่คิดถึงนางมากเกินไปเท่านั้นเอง
เจ้าเยี่ยนเอ่ยจบ ก็เอื้อมมืออันสั่นระริกไปหมายจะลูบศีรษะน้อยๆของบุตรชาย แต่อาซุ่นทะยานกายรวดเร็วไปเกาะขามารดา
ท่านแม่ เขาบอกว่า เขาเป็นบิดาของข้า ท่านแม่ เขาพูดจริงหรือไม่
อาซุ่นเด็กน้อยเกาะขามารดาแน่น เงยหน้าขึ้นถาม ใบหน้าเล็กๆน่าเอ็นดูของเด็กชาย มีทั้งความตระหนกตกใจ ความดีใจ ความโกรธแค้น และความผิดหวังปะปนอยู่ สองตาแดงก่ำเต็มไปด้วยน้ำตา ปากสีแดงจิ้มลิ้มเบะอย่างน่าสงสาร ใกล้ร้องไห้เต็มที หลี่เฟิ่งเฟยก้มมองบุตรชายอย่างปวดใจ นางเป็นคนที่ใกล้ชิดอาซุ่นมากที่สุด ย่อมรู้ดีว่าบุตรชายกำลังรู้สึกอย่างไร จู่ๆท่านปู่ใจดีที่เด็กน้อยพร่ำเพ้อถึงทั้งคืน กลับกลายเป็นบิดาที่ตนโกรธเกลียด ตอนนี้จึงสะเทือนใจอย่างรุนแรง ทว่าเหตุการณ์ตรงหน้าเกิดขึ้นกระทันหันเกินไป ใครเล่าจะล่วงรู้ว่าบุรุษที่นางพยายามหนีตายให้พ้นจากเงื้อมือของเขามา7 ปี แต่วันนี้เขากลับมาอยู่ตรงหน้านาง ซ้ำยังได้พบลูกโดยบังเอิญ จนเป็นท่านปู่ใจดีของอาซุ่นไปเสียอีก ตอนนี้หลี่เฟิ่งเฟยทั้งตกใจ ทั้งสับสนงุนงง ได้แต่ยืนนิ่ง ไม่รู้ว่าจะอธิบายให้ลูกฟังอย่างไร เมื่อครู่ที่หลี่เฟิ่งเฟยเห็นเจ้าเยี่ยน หญิงสาวตกใจจนวิญญาณเกือบหลุดลอยออกจากร่าง แม้เขาจะผมหงอกขาวไปทั้งศีรษะ และผ่ายผอมลงไปไม่น้อย หากแต่กาลเวลาไม่ได้ทำให้ความองอาจสง่างามลดน้อยลง นางจึงจำเขาได้ ขณะที่ยังไม่ทันหายตกใจ เขาก็มาทำให้นางอับอาย กล้าจุมพิตนางต่อหน้าทุกคน เขากับนางหย่าขาดกันไปแล้ว จะมาทำอย่างนี้ทำไม
ท่านแม่ เขาบอกว่าเขาเป็นบิดาของข้า เขาพูดจริงหรือไม่
อาซุ่นยังสะอื้นรบเร้าอย่างน่าเวทนา บางครั้งก็แอบลอบมองคนที่แอบอ้างตนว่าเป็นบิดาเขาด้วยความระแวงแคลงใจ เดิมทีหลี่เฟิ่งเฟยคิดจะโกหกว่าเจ้าเยี่ยนทักคนผิด นางหาใช่ภรรยาเขา และเป็นเพียงสตรีที่มีใบหน้าเหมือนเท่านั้น เหตุผลเดียวคือนางกลัวว่าหากเจ้าเยี่ยนรู้ว่านางยังมีชีวิตอยู่ ทั้งยังให้กำเนิดบุตรชาย ซึ่งอาจเป็นขวากหนามต่อตำแหน่งรัชทายาทของบุตรชายของเขาที่กำเนิดจากองค์หญิงจิ่วเหยา แล้วจะส่งคนมาไล่ล่าสังหารนางกับลูกอีก แต่เมื่อเห็นเจ้าเยี่ยนจ้องมองเสี่ยวชิง หลี่เฟิ่งเฟยก็รู้ทันทีว่านางคงไม่อาจโกหกคนเจ้าเล่ห์ร้ายกาจอย่างเขาได้ จะให้บอกว่าพวกนางและเสี่ยวชิงบังเอิญมีใบหน้าเหมือนกับคนที่ท่านรู้จักเท่านั้น ซึ่งเขาไม่มีทางเชื่อเด็ดขาด เมื่อคิดแล้วว่าไม่อาจโกหกตบตาได้ หลี่เฟิ่งเฟยจึงพยักหน้าให้บุตรชายเป็นคำตอบ คราวนี้อาซุ่นหายเบะปากสะอื้นแล้ว แต่กลับเกาะขานางแน่นยิ่งขึ้นกว่าเดิม ปากน้อยๆเม้มสนิทจนเป็นเส้นตรง ถลึงตาจ้องมองอดีตท่านปู่อย่างโกรธแค้น ผิดกับอดีตท่านปู่ เขามิได้ขุ่นเคืองท่าทางของอาซุ่นแม้แต่น้อย เพราะตอนนี้น้ำตาแห่งความปิติยินดีสุดหัวใจขององค์จักรพรรดิกำลังหลั่งรินบ่าไหล่ไหวสะท้าน
อาเฟย เจ้ายังไม่ตาย แล้วเจ้าถึงกับคลอดบุตรชายให้ข้าอีก พวกเจ้ายังอยู่กับข้า วิเศษเหลือเกิน
เจ้าเยี่ยนราวกับคนพเนจรซึ่งหลงทางอยู่เนิ่นนาน ในที่สุดวันนี้ก็ได้กลับถึงบ้านเสียที บ้านที่มีภรรยาและลูกน้อยอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาอบอุ่น ขยับเข้าใกล้หมายจะรวบทั้งแม่ทั้งลูกเข้ามากอดให้หายคิดถึง เวลานี้เขาไม่สนใจแล้วว่าพวกนางแม่ลูกรอดตายมาได้อย่างไร แล้วศพนักบวชหญิงที่เขาพากลับไปบรรจุไว้ในสุสานหลวงคือศพของผู้ใด แค่รู้ว่าเขาย้อนเวลากลับมาเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ทุกอย่างได้สำเร็จ ทำให้เมียกับลูกยังมีชีวิตอยู่ เท่านี้ก็วิเศษที่สุดแล้ว อาซุ่นเห็นคนใจร้ายโผล่เข้ามา เด็กชายรีบรั้งมารดาให้หลบหนี เจ้าเยี่ยนไม่สนใจถลาเข้าไปใหม่ แต่ตอนนี้เขาได้ยินเสียงตุบๆดังเป็นท่อจากเบื้องหลัง จึงชะงักแล้วหันกลับไปมอง เห็นฉีกงกง หยางเจี้ยน กู้หลาง หมอหลวงโจ และองครักษ์เงาทั้งหมดที่เร้นกายอยู่กำลังทรุดเข่าลงที่พื้น แต่ละคนดวงตาแดงก่ำ ทุกคนในที่นี้ล้วนเคยอยู่ที่วังอ๋องสามทั้งสิ้น ไม่มีใครไม่รู้จักหลี่ฮองเฮาที่องค์จักรพรรดิคร่ำครวญเพ้อหาอยู่แทบทุกลมหายใจ
ถวายบังคมฮองเฮาทรงพระเจริญพันปี พันพันปี คารวะองค์ชาย ขอองค์ชายมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์
ทุกคนถวายความเคารพเต็มพิธีการ ประสานเสียงดังกึกก้อง เสี่ยวชิงแตกตื่นไปแล้ว ป้าจางที่รู้เพียงว่าอดีตสามีของคุณหนูเป็นแค่คนร่ำรวยคนหนึ่ง จึงมองดูอย่างงุนงง พอๆกับอาซุ่นที่ไม่เข้าใจว่าท่านอาเหล่านี้กำลังทำอะไร ทำไมเรียกท่านแม่ของเขาว่าฮองเฮา แล้วเรียกเขาว่าองค์ชาย ท่านแม่ ใครคือฮองเฮา ใครคือองค์ชายกันหรือ อาซุ่นเงยหน้าถามมารดา เด็กชายได้เข้าเรียนในสำนักศึกษา จึงได้เรียนรู้เรื่องลำดับขั้นเชื้อพระวงศ์และเหล่าขุนนางมาบ้าง โดยเฉพาะองค์จักรพรรดิที่สูงศักดิ์และมีอำนาจมากที่สุดในใต้หล้า ซึ่งเป็นอะไรที่ห่างไกลจากชีวิตยากจนของเขายิ่งนัก จึงไม่เข้าใจว่าพวกท่านอามาพูดเรื่องนี้ที่บ้านของเขาทำไม หลี่เฟิ่งเฟยไม่ได้ตอบบุตรชาย เพราะตอนนี้นางก็ตะลึงพรึงเพริดระคนสับสนจนหนังหัวตึงชาไปหมด นางเงียบอยู่นานก่อนจะเงยหน้าขึ้นถามอดีตสามี
หมายความว่าอย่างไรเพคะ ก็หมายความว่าเจ้าคือฮองเฮาของข้าอย่างไรเล่า หลังจากข้าขึ้นครองราชย์ข้าก็แต่งตั้งเจ้าขึ้นเป็นฮองเฮา ตอนนั้นข้าคิดว่าเจ้าตายไปแล้ว จึงเอาป้ายวิญญาณของเจ้าเป็นตัวแทนทำพิธี ตำหนักคุณหญิงเป็นของเจ้า ข้างในมีภาพเหมือนและป้ายวิญญาณของเจ้าตั้งอยู่
แต่ฝ่าบาทกับหม่อมฉันหย่าขาดกันแล้ว หม่อมฉันจะเป็นฮองเฮาได้อย่างไร แล้วองค์หญิงจิ่วเหยาเล่าเพคะ หลี่เฟิ่งเฟยยังไม่ทันหายตกใจ ก็มีเรื่องให้คลางแคลงใจอีก
อาเฟย ข้าไม่เคยหย่าขาดกับเจ้า จนถึงตอนนี้ ในทะเบียนแผนผังราชวงศ์ก็ยังเป็นเจ้าเพียงคนเดียวที่เป็นภรรยาของข้า ในเมื่อข้าเป็นจักรพรรดิแล้ว จะไม่ให้ข้าแต่งตั้งเจ้าขึ้นเป็นฮองเฮาได้อย่างไร ส่วนองค์หญิงจิ่วเหยาตายไปตั้งแต่เจ้าออกจากวังได้ไม่นาน ข้าเป็นคนฆ่านางเอง มีความจริงหลายเรื่องที่ข้าอยากอธิบายให้เจ้าฟัง เจ้าจะยอมฟังสักนิดได้หรือไม่
หลี่เฟิ่งเฟยได้ฟังแล้วยิ่งตื่นตะลึงจนใบหน้าซีดขาว หลากหลายความรู้สึกกำลังประดังประเดเข้ามา องค์หญิงจิ่วเหยาตายแล้ว หนำซ้ำเขายังเป็นคนฆ่าองค์หญิงด้วยตัวเอง นี่มันอะไรกัน ไฉนเหตุการณ์ถึงได้เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อชาติก่อน ความจริงแล้วนางตั้งใจว่าจะรีบจบการสนทนา แล้วจะรีบพาอาซุ่นหลบหนีไปจากที่นี่อีกครั้ง สิ่งที่นางหวาดกลัวที่สุดเป็นปมในใจมาตั้งแต่ชาติก่อน ก็คือก่อนถูกฆ่าตาย นางได้รู้ว่าเจ้าเยี่ยนและองค์หญิงจิ่วเหยาร่วมมือกันฆ่านาง เพื่อไม่ให้นางเป็นตัวขัดขวางความยิ่งใหญ่ของพวกเขา แต่ในชาตินี้ วันนี้ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไป องค์หญิงจิ่วเหยาตายแล้ว ฉะนั้นความหวาดกลัวว่าจะถูกองค์หญิงตามฆ่าอีกก็หมดไปด้วย ส่วนเรื่องหวาดกลัวว่าเจ้าเยี่ยนคิดจะกำจัดนางกับลูก นางก็ไม่จำเป็นต้องหลบหนีอีก เพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่านางกับลูกยังมีชีวิตอยู่ ใต้หล้าทั้งหมดเป็นของเขา ไม่ว่านางจะหลบหนีไปที่ใดก็คงไม่รอดอยู่ดี องครักษ์ของเขาไม่มีทางให้นางได้ก้าวเท้าออกจากเรือนหลังนี้ด้วยซ้ำ ในเมื่อไม่อาจหลบหนีได้ เช่นนั้นก็มีแต่ต้องพูดคุยกันให้กระจ่างชัด ที่สำคัญเจ้าเยี่ยนเปลี่ยนไปมาก นางเห็นความจริงใจจากเขา เขาถึงขั้นแต่งตั้งนางเป็นฮองเฮา และแววตารักสุดซึ้ง ยามเขามองอาซุ่นนั้นไม่ใช่ของปลอม ฉีกงกงเห็นความแตกตื่นสับสนในดวงตาฮองเฮา ทั้งพระนางยังนิ่งเงียบขบคิดอยู่นาน กงกงอาวุโสร้อนใจรีบเข้ามาช่วยพูดเสริมทัพให้ฝ่าบาทอีกแรง
ทูลฮองเฮาที่ฝ่าบาทรับสั่งเมื่อครู่นั้นล้วนเป็นความจริง ได้โปรดฟังฝ่าบาทอธิบายสักนิดเถิดพะยะค่ะ
หลี่เฟิ่งเฟยหันไปขี้ยิ้มให้ขันทีอาวุโสที่คุ้นเคย เมื่อครั้งตอนอยู่ด้วยกันที่วังอ๋องสาม นางและฉีกงกงสนิทสนมกันมาก คำพูดของฉีกงกงจึงมีน้ำหนักในใจนางไม่น้อย
ท่านแม่ เขาเป็นบิดาข้าแล้วยังเป็นจักรพรรดิอีกหรือ เขาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใต้หล้านะหรือ แล้วท่านแม่ก็เป็นฮองเฮาด้วยหรือ ข้าสับสนไปหมดแล้ว ท่านแม่อธิบายให้ข้าฟังที ท่านแม่
อาซุ่นน้อยกอดขามารดาแน่น สะอื้นถามอย่างน่าสงสาร หลี่เฟิ่งเฟยก้มมองบุตรชาย คนที่ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้มากที่สุด ก็คือบุตรชายของนางเอง ตลอดมานางบอกอาซุ่นแค่เพียงว่านางอย่าขาดกับบิดาของเด็กน้อยด้วยความจำเป็นเท่านั้น นางไม่เคยอธิบายเรื่องอื่นให้อาซุ่นรับรู้ แต่จู่ๆวันนี้เด็กน้อยก็ได้รับรู้ความจริงเรื่องชาติกำเนิดของตนเองอย่างกระทันหัน อาซุ่นย่อมสะเทือนใจยิ่งกว่าใคร ประกอบกับเหตุการณ์เปลี่ยนไปจากอดีตอย่างมาก นางต้องขอเวลาคิดใคร่ครวญ ในที่สุดหลี่เฟิ่งเฟยก็เลือกคำนึงถึงความรู้สึกของบุตรชายก่อน
ลูกไม่เคยรู้เรื่องชาติกำเนิดของตัวเอง ขอฝ่าบาทได้โปรดเข้าใจจิตใจลูก ขอให้หม่อมฉันได้พูดคุยกับลูกก่อน แล้ววันพรุ่งนี้จะยอมรับฟังฝ่าบาททุกอย่างเพคะ ได้สิ เหตุใดจะไม่ได้เล่า อาซุ่นก็ลูกข้าเช่นกัน วันนี้เจ้าพูดคุยกับลูกให้เข้าใจก่อนเถอะ แล้วพรุ่งนี้ข้าจะมาหาเจ้าใหม่
เจ้าเยี่ยนเห็นภรรยายอมถอยให้ก้าวหนึ่งแล้ว จึงตอบตกลงทันที ยามนี้ราวกับสายธนูที่ถูกขังจนตึงอยู่ในใจเขาได้ผ่อนคลายลงแล้ว เช่นเดียวกันกับคณะผู้ติดตามที่อยู่เบื้องหลัง ถึงกับถอนหายใจโล่งอกออกมาพร้อมกัน เจ้าเยี่ยนเดินนำทุกคนออกมาจากเรือนราบรื่น
ฉีกงกง เมื่อครู่เจ้าทำได้ดีมาก กลับไปเราจะมอบรางวัลให้เจ้าอย่างงาม เจ้าเป็นคนที่นางเชื่อถือ ฉะนั้นตอนนี้เจ้าจะต้องช่วยพูดให้นางกับลูกเข้าใจเรา จนยอมติดตามเรากลับวังหลวง เข้าใจหรือไม่ เข้าใจแล้วพะยะค่ะ กระหม่อมจะทำอย่างสุดความสามารถ
ฉีกงกงยิ้มรับตาหยี หากฝ่าบาทไม่สั่ง เขาก็ตั้งใจจะทำเช่นนี้อยู่แล้ว คิดว่าเขาอยากกลับไปเห็นฝ่าบาท เอาแต่นั่งดื่มสุราทุกข์ตรมอีกอย่างนั้นหรือ ที่สำคัญยิ่ง เขาไม่อยากให้องค์ชายน้อยผู้น่าสงสารต้องตกระกำลำบากอีกแล้ว
ดีมาก ตอนนี้เจ้าไปติดต่อเช่าเรือนหลังนี้ เราจะพักอยู่ที่นี่จนกว่าพวกนางสองแม่ลูกจะใจอ่อน ยอมตามเรากลับวังหลวง
ฉีกงกงมองตามนิ้วมือที่ฝ่าบาทชี้บอก แล้วก็เข้าใจทันที เห็นเรือนสี่ประสานขนาดกลางอยู่ฝั่งตรงข้าม หันประจันหน้ากับเรือนราบรื่น ในเมื่อฮองเฮาไม่ยอมให้อยู่ร่วมเรือน ฝ่าบาทก็ต้องหาที่พักที่ใกล้ที่สุด และเฝ้าจับตาในระยะประชิด
กู้หลาง ส่วนเจ้าแบ่งคนไปคุ้มครองฮองเฮากับองค์ชาย เสร็จแล้วก็ไปสืบดูว่าก่อนหน้านี้มีใครรังแกองค์ชายบ้าง โดยเฉพาะไอ้คนที่มันบังอาจคิดจับตัวบุตรชายของเราไปอยู่หอคณิกาชาย อย่าให้มันได้มีลมหายใจอีก
หลังจากเจ้าเยี่ยนพาคนของตนกลับออกจากเรือนไปแล้ว หลี่เฟิ่งเฟยพาบุตรชายอาบน้ำกินข้าวให้สบายใจเสียก่อน เมื่อเสร็จเรียบร้อย นางวางมือจากงานทุกอย่าง พาลูกไปนอนคุยด้วยกันบนเตียง หอมหน้าผากบุตรชายอ่อนโยนทีนึง แล้วจึงกล่าวขึ้น เอาล่ะ เจ้าอยากรู้สิ่งใดก็ถามแม่มาเถิด เขาเป็นบิดาของข้าจริงๆหรือ อาซุนถามย้ำอีกครั้ง ด้วยความที่เด็กน้อยเจ็บแค้นฝังใจมานาน จึงไม่ยอมเรียกคนใจร้ายว่าบิดาง่ายๆ ถูกต้อง เขาเป็นจักรพรรดิที่มีอำนาจมากที่สุดในใต้หล้านี้จริงหรือ ถูกต้อง บิดาของเจ้าคือจักรพรรดิที่มีอำนาจมากที่สุดในใต้หล้านี้ แล้วเจ้าก็เป็นโอรสของจักรพรรดิ มีฐานะเป็นองค์ชาย เด็กน้อยอ้าปากค้างอย่างน่ารัก แล้วก็ถามต่อไปอีก แล้วท่านแม่คือฮองเฮาจริงๆหรือ แม่ก็เพิ่งรู้เรื่องนี้พร้อมกับเจ้า แต่แม่แต่งให้บิดาของเจ้า เพราะได้รับสมรสพระราชทานจากอดีตฮ่องเต้ผู้เป็นเสด็จปู่ของเจ้าอย่างถูกต้อง หากบิดาของเจ้าไม่ได้แต่งงานใหม่ หรือแต่งตั้งสตรีอื่น ตามกฎระเบียบราชสำนักแล้ว แม่ก็ควรจะเป็นฮองเฮากระมัง เขาเป็นคนไม่ดี เป็นคนใจร้ายใช่หรือไม่ เขามีเมียใหม่จริงหรือไม่ เขาตบตีท่านแม่ แล้วก็ไล่ท่านแม่ออกจากบ้านจริงหรือไม่ อาซุ่นน้อยรัวคำถามเป็นชุด หลี่เฟิ่งเฟยชะงักนิ่งไป นางไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้บุตรชายฟัง แล้วอาซุ่นไปเอาเรื่องนี้มาจากที่ใด มิน่าเล่า อาซุ่นถึงมีท่าทางโกรธเคืองเจ้าเยี่ยนถึงเพียงนั้น ทั้งที่ก่อนหน้านี้อาซุ่นยังพร่ำเพ้อว่าชอบท่านปู่ใจดีอย่างนั้นอย่างนี้อยู่เลย พอรู้ว่าท่านปู่ใจดีกลายเป็นบิดาใจร้าย เลยเศร้าสะเทือนใจอย่างรุนแรง เจ้าไปฟังเรื่องนี้มาจากที่ใดกัน ข้าบอกท่านแม่ตามตรงก็ได้ ข้าเคยแอบได้ยินพี่เสี่ยวชิงคุยเรื่องนี้กับป้าจางนานแล้ว อ้อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ฟังแม่เล่าอีกสักครั้งก็แล้วกัน นอกจากบอกเรื่องชาติกำเนิดที่แท้จริงแล้ว หลี่เฟิ่งเฟยตัดสินใจเล่าถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจริงในแง่มุมของนางโดยไม่ปิดบัง ซึ่งในแง่มุมของเสี่ยวชิงที่รักและเป็นห่วงนางอย่างยิ่ง บางทีอาจจะฟังแล้วดูรุนแรงเกินไป อาซุ่นโตแล้ว อีกทั้งยังมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่เกินตัว นางอยากให้ลูกได้ฟังแล้วตัดสินใจพิจารณาด้วยตนเอง ทุกเรื่องล้วนเล่าได้ เว้นเสียแต่เรื่องที่นางถูกฆ่าตายในชาติก่อน แล้วได้รับโอกาสให้ย้อนกลับมาเกิดใหม่ นางไม่ได้เล่าให้บุตรชายฟัง หลี่เฟิ่งเฟยกำลังเล่าเรื่องในอดีตให้อาซุ่นน้อยฟัง ทางด้านของเสี่ยวชิงก็กำลังเล่าเรื่องในอดีตให้ป้าจางฟังเช่นกัน หลังจากป้าจางฟังคำยืนยันว่าสามีของคุณหนูคือองค์จักรพรรดิ ป้าจางเป็นลมล้มตึงไปทันที หลี่เฟิ่งเฟยนอนคุยกับบุตรชายอยู่บนเตียงจนกระทั่งค่ำ ในที่สุดอาซุ่นก็หมดคำถาม สองแม่ลูกลุกขึ้นมากินโจ๊กถั่วเขียวที่เสี่ยวชิงต้มไว้ให้ตั้งแต่เมื่อบ่าย เสร็จแล้วก็เข้านอนโดยไม่ได้เล่านิทานให้อาซุ่นฟังเหมือนทุกคืน เพราะวันนี้พวกนางพูดคุยกันจนเจ็บคอไปหมดแล้วล่วงเข้ายามซี วันนี้อาซุ่นน้อยต้องเผชิญกับเรื่องสะเทือนใจมากมาย จึงนอนไม่หลับ ชะโงกหน้ามองเห็นมารดาหลับสนิทไปแล้ว เด็กชายค่อยๆลุกจากเตียง เดินไปเปิดลิ้นชักโต๊ะหนังสือ ล้วงหยิบถุงเงิน2ถุงในกล่องสมบัติ แล้วออกจากเรือนราบรื่น เดินไปยังเรือนใหญ่ฝั่งตรงข้าม เขารู้จักพี่เสี่ยวชิงว่าคนใจร้ายคนนั้นย้ายมาพักอยู่ที่เรือนหลังนี้ เจ้าเยี่ยนยังไม่เข้านอน หลังจากให้ฉีกงกงไปตามเสี่ยวชิงมาพบเมื่อตอนเย็น เขาคาดคั้นเอาความจริงกับสาวใช้ผู้นั้นทุกอย่าง จนรู้ว่าเหตุที่หลี่เฟิ่งเฟยหลบหนีออกจากอารามชี ก็เพราะมีเหล่าบุรุษชุดดำมากมายมาตามล่าสังหาร นางคงเข้าใจผิดกระมัง เพราะเขาฆ่าองค์หญิงจิ่วเหยาไปแล้ว จะมีใครส่งมือสังหารไปที่อารามชีอีก คนที่หลี่เฟิ่งเฟยเข้าใจผิด คงจะเป็นองครักษ์ที่เขาส่งไป ส่วนศพที่เขาเข้าใจมาตลอดว่าเป็นนาง กลับเป็นศพของนักบวชหญิง นามจิ้งเมี่ยวซือไท่ ที่หลี่เฟิ่งเฟยหลบหนี และวางแผนตบตาในครั้งนี้ แม้เจ้าเยี่ยนจะรู้สึกเสียหน้าอยู่บ้าง เพราะราวกับตนเองถูกหลอกให้เสียใจจนเกือบจะเสียสติอยู่นานถึง7 ปี แต่เมื่อนึกถึงว่าที่นางทำไปก็เพื่อความอยู่รอดปลอดภัยของตัวนางกับลูก เจ้าเยี่ยนก็ไม่คิดโกรธเคือง แค่วันนี้ได้ภรรยากับลูกคืนมา ถือว่าสวรรค์เมตตาเขาที่สุดแล้ว ทว่าเรื่องที่หลี่เฟิ่งเฟยทำให้เขาโกรธเคืองที่สุด ก็คือนางถึงกับเปลี่ยนไปใช้แส้หานของมารดา แล้วยังให้อาซุ่นใช้แส้หานตามนางอีก ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ